พ้นเคราะห์ใหญ่ เปิดโชคครั้งสำคัญ ปีมะแมเดือนนี้ เหมือนฟ้าเปิดให้คุณโดยเฉพาะ ดวงปีมะแม มกราคม สองพันห้าร้อยหกสิบเก้า เดือนแห่งการเริ่มต้นใหม่ โชคงานเงินเด่นเป็นพิเศษ เดือนเปิดฤดูกาลแห่งพลัง ใหม่ของผู้ที่เกิดปีมะแม ทุกการตัดสินใจมีพลังดันส่ง ทุกความตั้งใจมีแรงเสริมเบื้องบนคอยประคับประคอง ให้คุณเดินเข้าสู่ช่วงเวลาที่มั่นคงกว่าเดิมอย่างแท้จริง ในเดือนมกราคม สองพันห้าร้อยหกสิบเก้า นี้ ผู้ที่เกิดปีมะแมจะสัมผัสได้ถึงความเปลี่ยนแปลงที่ค่อย หาหะ เคลื่อนเข้ามาอย่างมั่นคงราวกับสายน้ำที่ไหลไปข้างหน้าโดยไม่หวนกลับ สิ่งที่คุณพยายามมาตลอดปีที่ผ่านมา แม้จะยังไม่เห็นผลแน่ชัด แต่เริ่มส่งสัญญาณบางอย่างที่ทำให้คุณมั่นใจมากขึ้นว่า ความเหนื่อยที่สะสมมาตลอดกำลังจะเปิดทางให้ผลตอบแทนที่จับต้องได้ ช่วงต้นเดือนคุณอาจรู้สึกเหมือนต้องปรับตัวกับอะไรบางอย่างในงานหรือเรื่องส่วนตัว แต่เป็นการปรับตัวที่นำไปสู่ความลงตัวมากกว่าเดิม ไม่ใช่ความโกลาหลแบบที่ผ่านมา พลังความคิดเริ่มชัดเจนขึ้น คุณมองภาพรวมระยะยาวได้ดีขึ้น และพลังใจกลับมาสดใสขึ้นกว่าช่วงปลายปีที่ผ่านมาอย่างเห็นได้ชัด งานของผู้ที่เกิดปีมะแมในเดือนนี้มีความโดดเด่นในเชิง ความรับผิดชอบที่เพิ่มขึ้นเท่ากับโอกาสที่ใหญ่ขึ้น หากในช่วงที่ผ่านมา คุณรู้สึกว่าตัวเองทำงานหนักเกินไปแต่ผลตอบแทนยังไม่คุ้มค่า เดือนนี้จะมีคนเห็นความพยายามของคุณมากขึ้น ทั้งผู้ใหญ่ เจ้านาย หรือหุ้นส่วนบางคนที่เคยลังเลในตัวคุณเริ่มเปิดใจมากขึ้น ไม่ใช่เพราะคำพูดที่ดี แต่เป็นเพราะผลงานที่เริ่มชัดเจนว่า คุณคือคนที่ไว้ใจได้ เมื่อใดที่คุณถูกส่งงานใหญ่หรือได้รับมอบหมายโครงการที่ดูเหมือนจะหนักขึ้น ให้รับไว้ด้วยใจมั่น เพราะนี่คือบันไดขั้นสำคัญของปีนี้ หลายคนจะได้เริ่มต้นโปรเจกต์ใหม่ การโยกย้ายตำแหน่ง หรือการเปลี่ยนแนวทางทำงานที่ทำให้คุณเห็นคุณค่าของตนเองมากขึ้น ด้านการเงิน ผู้ที่เกิดปีมะแมจะอยู่ในจังหวะของการฟื้นตัวแบบค่อยเป็นค่อยไป เงินที่ค้างคาหรือรอการอนุมัติจะเริ่มไหลเข้ามา แม้ไม่ได้เข้ามาทีเดียวก้อนใหญ่ แต่จะเข้ามาเป็นระยะจนคุณรู้สึกว่า เริ่มสบายใจขึ้น หากใครมีแผนลงทุนใหม่ๆ เดือนนี้ถือว่าเหมาะ แต่ควรใช้ข้อมูลที่รอบด้าน ไม่ควรใช้อารมณ์ตัดสิน เพราะดาวการเงินของคุณในเดือนนี้เด่นด้านเงินที่เกิดจากความรู้ ประสบการณ์และเหตุผล ไม่ใช่เงินที่ได้จากความเสี่ยงแบบวัดดวง คนที่ค้าขายหรือทำธุรกิจจะมีลูกค้าใหม่เข้ามา บางรายอาจเป็นลูกค้าที่สามารถต่อยอดในระยะยาวได้ การเงินโดยรวมดีขึ้นชัดเจน แต่ควรระวังรายจ่ายฟุ่มเฟือยจากอารมณ์ เพราะช่วงกลางเดือนคุณอาจอยากหาของขวัญให้ตัวเองมากกว่าปกติ ความรักของผู้ที่เกิดปีมะแมในเดือนนี้อยู่ในเกณฑ์ นิ่งแต่มั่นคงสำหรับคนมีคู่ ความสัมพันธ์จะเริ่มกลับมาสงบหลังจากมีความไม่เข้าใจเล็ก หาหะ น้อยน้อย ในปลายปีที่ผ่านมา เดือนนี้คุณและคนรักจะมีบทสนทนาที่ดีขึ้น มีการปรับตัวเข้าหากันอย่างเป็นธรรมชาติ ความรู้สึกที่เคยระแวงหรือไม่มั่นใจจะค่อย หาหะ ลดลง คุณทั้งคู่เริ่มมองอนาคตร่วมกันอย่างชัดเจนมากขึ้น ส่วนคนโสด เดือนนี้เสน่ห์ของคุณจะเพิ่มขึ้นอย่างเห็นได้ชัด เพราะพลังความมั่นใจกลับมาทำงานเต็มที่ ใครที่เคยผิดหวังมาก่อนจะเริ่มเปิดใจอีกครั้ง แต่ความรักที่เข้ามาเดือนนี้เป็นแบบค่อยเป็นค่อยไป ไม่ใช่รักแบบเร่งรีบ ต้องปล่อยให้ทุกอย่างเติบโตตามจังหวะที่เหมาะสม สุขภาพของปีมะแมในเดือนมกราคม สองพันห้าร้อยหกสิบเก้า อยู่ในช่วงที่ควรใส่ใจเรื่อง การพักผ่อนให้เพียงพอ โดยเฉพาะผู้ที่ทำงานหนักมาตลอดปลายปี มีแนวโน้มว่าร่างกายจะอ่อนล้ากว่าปกติ หากปล่อยให้สะสมอาจส่งผลให้เกิดอาการเจ็บป่วยเล็ก หาหะ น้อยๆ เช่นปวดหัว ปวดหลังหรือระบบย่อยอาหารแปรปรวน ช่วงกลางเดือนควรหาเวลานอนให้เป็นเวลา กินอาหารให้ครบ และเน้นอาหารที่ย่อยง่าย คุณมีพลังงานทางจิตใจดีขึ้น แต่ร่างกายต้องการเวลาฟื้นฟูเช่นกัน ใครที่เริ่มออกกำลังกายตั้งแต่ต้นเดือนจะเห็นผลดีชัดเจน โดยเฉพาะการออกกำลังกายแบบเบาๆเช่นเดิน โยคะหรือยืดเหยียด สิ่งที่ต้องระวังในเดือนนี้คือ การประเมินคุณค่าของตนเองต่ำเกินไป ผู้ที่เกิดปีมะแมเป็นคนละเอียด รอบคอบ และมักตั้งมาตรฐานสูงกับตัวเองจนบางครั้งรู้สึกว่าตัวเองยังไม่ดีพอ ทั้งที่จริงแล้วคุณทำได้ดีมากกว่าที่คิด เดือนนี้คุณต้องหลุดจากความรู้สึกนั้นให้ได้ เพราะโอกาสสำคัญกำลังวิ่งเข้ามาหาคุณทีละอย่าง หากคุณลังเลหรือไม่กล้าตัดสินใจเพราะกลัวไม่พร้อม คุณอาจพลาดประตูสำคัญไปหนึ่งบาน ดังนั้นต้องเสริมความเชื่อมั่นในตัวเองให้มากขึ้น และให้โฟกัสที่สิ่งที่คุณทำได้ดี ไม่ใช่สิ่งที่คุณยังทำไม่ได้ โทนการบรรยาย นิ่งสุขุมลึกและมีพลังแบบผู้พากย์ เอ วี โอ เน้นการดึงอารมณ์ผู้ฟังให้รู้สึกว่าดวงนี้ สื่อถึงเขาโดยตรงและให้ภาพที่ต่อเนื่อง ลื่นไหลเหมือนสารคดีภาคยาว สิบห้า นาที เน้นการพรรณนาความต่อเนื่องทางอารมณ์ ไม่มีการตัดตอน ไม่ใช้ประโยคสั้นกระแทก แต่ใช้โทนหนักแน่น มั่นคงและอบอุ่น